เปิดข้าง
เปิดข้างหน้าโอ๊ยตายแล้วเปิดข้างหน้าเลย
สองพันห้าค่ะทุกคนถ้าเจ็บก็จะบอกเจ็บถ้าไม่เจ็บก็จะบอกไม่เจ็บ สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้อยู่ไหนคะ
ตอนนี้
ขอหยุดก่อนหยุดก่อนเออ
อ่ะหยุดโอเค
ตอนนี้นี่ค่ะ เปิดคลิปที่สยามสแควร์วันไปเลยทุกคน เพราะว่าวันนี้นะ
เอกมีนัดค่ะทุกคน มาทำเลเซอร์ขน
แต่ว่าไม่ใช่ขนธรรมดา ไม่ใช่แบบ
ขนเข่าขนหนวดขนแขนขนขาแต่อยากได้
แต่เป็นขน
คนบอยเหรอ
เป็นขน
Oh my god
น้อง
อ่า
เออ เรียกว่าเป็นน้องดีกว่านะคะ
สุภาพดีกว่าเนาะ
เออ เป็นขนตรงนี้เลย ช่วงล่างนะคะ
เออ
แล้วก็ ตรงนี้ ต้องด้วยเพราะเรียกว่าการเลเซอร์ครั้งนี้เป็นเลเซอร์ครั้งแรกในชีวิต
อ่า
เกิดมา ยี่สิบหก ปี ไม่เคยเลเซอร์ทั้งตรงนี้และตรงนี้
คือคุณพี่ท่านนั้นจะต้องเห็นของหล่อน
ก็ต้อง ก็ต้องแล้ว
เขินไหมเขินไหม
ก็ต้องเขินนิดนึง
เพราะเอาจริงๆนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
หนึ่งยังไม่เคยทำไม่พอนะ คุณพ่อคุณแม่เห็นแค่สองคนในชีวิต
อ่า
ยังไม่มีใครเคยเห็นของลับตรงนี้มาก่อนเลย
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง ก็มีทำการบ้านมาเนอะสำหรับการเลเซอร์ขนว่าเฮ้ยควรทำที่ไหนดี เราก็เลยได้คำตอบมาว่า มาทำที่กังนัมคลินิกแล้วหนึ่ง
โอ้ยเลิศ
เออเพราะว่า
เอาง่ายๆนะ ถ้านึกถึงเรื่องขนเนี่ยก็ต้องนึกถึงที่กังนัมคลินิกเลย เพราะดิฉันเตะตามากกับสโลแกนของเขาก็คือ
สโลแกนคือว้าวมาก
คืออะไรเอ่ย
ถ้านึกถึงขนต้องเป็นที่กังนัมคลินิก เพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้โอ้โหนะ
เออ ยังไง แค่สโลแกนก็คือกินขาดแล้ว ก็แบบมีความมั่น เราก็ต้องแบบมาลองแล้วนึ่ง ก็สำหรับสาขาที่เอกมา ก็ตามที่บอกไปเลยเนอะว่าอยู่ที่สยามสแควร์วันนั่นเองนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าสำหรับกังนัมคลินิกนะทุกคน ทั่วกรุงเทพมี ยี่สิบสอง สาขา และเขาก็แบบมีความตีตลาดต่างจังหวัดแล้วเนึ่ง
อาทิเช่นสาขาไหนบ้างคะสำหรับสาขาต่างจังหวัด
เซ็นทรัลพัทยาเดอะมอลล์โคราช
อ่า อ่า เออ เป็นตอนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกสาขาเนอะเอกจะทำการแปะที่ description ข้างล่างแล้วกันเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนอ่ะ
ใกล้ตรงไหนก็สามารถไปได้เลยเนาะ
อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว
ขอไป
ขอไปเจอที่คลินิกเลยละกัน
เอออย่าเพิ่งอองอย่าเพิ่งตื่นเต้น
เออ ตอนนี้อองตอนนี้ตื่นเต้น โอเค โอเค เดี๋ยวไปเจอที่คลินิกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราคานะคะทุกคน คือเรียกว่าราคาเนี่ยไม่แพงเลย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ราคาดีมากค่ะทุกคน คือความพิเศษของที่นี่ค่ะในส่วนนี้จ้า ก็คือรับประทานได้ฟรีแล้วนึงระหว่างแบบนั่งลงนั่งรอนั่ง standby อะไรใดๆเนาะ
มา
และตอนนี้เข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วทุกคน หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จอะค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมา
แก้ผ้าแก้ก่อนเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ชุดก็คือมีความแบบ
ฮะ
มีความสั้นอยู่นะ
ชุดก็คือมาแค่ มาแค่ชุดมาแค่เสื้อ
มาแค่นี้ อ่า
เนาะ
ลงๆเพราะว่าเราต้องแบบเลเซอร์ไง
อ๋อเดี๋ยวเราเลเซอร์ข้างล่างข้างล่างก็จะเหมือนวงๆห่น่อย
มันก็เลยอาจ ใช
เฮ้ยดี เย็นอยู่นะ
นี่ถอดหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดค่ะยังไม่ถอดอุปกรณ์เนาะมันตื่นเต้นเนาะตอนแรกผมไม่ตื่นเต้นนะตอนนี้ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นไปด้วยเลยอ่ะ
เหมือนอะไรรู้ไหมตอนนี้เนาะ
เหมือนอะไร
ความรู้สึกเหมือนแบบกำลังจะเสียตัว เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใส่ยาชาเลยนะคะ
ใช่แต่ยาชาเลย
อาจจะมีการแปะยาชาก่อน
เออ
ตอนนี้คือเท้าเก่งไม่ไหวแล้ว
เคยทำมาแล้วหรือยังคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะนี่คือครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเกิดมา ยี่สิบหก ปีเนี่ยแหละครั้งแรกเลย เปิดประสบการณ์ใหม่แล้วนึง
เป็นยังไงบ้างแบบความรู้สึก
ตอนนี้หรอ
ณตอนนี้
ตอนนี้ก็รู้สึกแบบเหมือนโดนบวชอะเพราะว่าเขากำลังแบบว่าเหมือนโกนขนเราอยู่ แต่ว่าจริงๆเราเหมือนเลเซอร์นี้เขาก็แบบทุกเพศทุกวัยเนอะคุณพี่คือก็ทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยทุกคนก็คือไม่ต้องเขินนะ ตอนนี้ก็คือเกรงเท้าไม่ไหวแล้วก็คือก็เขินอยู่ ก็สบายสบายอยู่ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเป็นการแบบว่าโกนขนเนาะทำไมถึงต้องโกนขนนะคะคุณพี่
ตัวเนี้ยต้องโกนก่อนถ้าขนยาวอย่างเงี้ยพลังงานมันจะไม่ส่งถึงรากขนค่ะ
อ่า
ต้องทำทั้งหมดกี่ครั้งคะ
ต้องดูที่ขนของคุณลูกค้าแต่ละท่านด้วยค่ะว่าขนเขาเยอะไหมหนาหรือเปล่าอาจจะมากกว่าสิบครั้งก็ขึ้นอยู่กับการต่อเนื่องของคุณลูกค้าด้วยนะ
อืม
โดยส่วนมากเราก็แนะนำให้ประมาณแบบเหมือนสิบครั้งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องต่อเนื่องนะ
อ่าต่อ
ก็คือทุกสามสัปดาห์
ทุกสามสัปดาห์
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้หรอก็รู้สึกว่าจักรจี้ดีนะ
ครั้งแรกไง ยังไม่ชิน
ครั้งแรก
อารมณ์แบบว่าคุณพี่เขาบอกว่าตอนที่แบบว่าขึ้นเลยค่ะพร้อมโกนเนี้ยรู้สึกยังไง
ตกใจค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันไปไวมากๆเนาะ
คุณพี่เดี๋ยวพอโกนเสร็จแล้วเราก็จะลงแบบว่าทำการแบบฉีดยาชาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ค่ะ ของเราจะเป็นแปะยาชานะคะ แปะยาชา
อ๋อแปะยาชา
ถึงตูดเลยเหรอคะ
ยันรูเลย
ยันรู
ยันรูนะ
ก็คือไม่ได้มาแค่เลเซอร์ขนน้องอย่างเดียว แต่ว่าจะเป็นเลเซอร์ขนตูดข้างหลังด้วยทุกคนยันรูไปเลย
เรียกว่าตรงทวารดีกว่า
เรียกว่า
เออ เรียกว่ารูทวาร
ก็คือเรียกว่าเคลียร์ทั้งหน้าและข้างหลัง
คุณพี่ถามนิดนึงคือบางคนก็ไม่ใช้ยาชาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบางคนก็ไม่ใช้ยาชาก็คือยิงเลยอย่างเงี้ย
อืมอุ๊ยอันนั้นเขาก็สตรองอยู่เหมือนกันนะอ่ะกำกำลังจะแปะยาชาแล้วนะนี่นี่
เริ่มเลยเริ่มเลยแปะยาชาเริ่ม
ตรงนี้
ทุกคน ยาชาคือเย็นมาก ไม่เจ็บเลย แต่ว่าตอนเนี้ยคือ มันแบบเย็นเย็นมันจะกระจี้จะกระจี้นิดนึง
พี่ ทำการ และ
ทำการแรป โอเค
อ่ะตอนนี้เรากำลังทำการแรปนะคะ
แรปเลย
ทำไมถึงต้องแรปอะพี่
อ่าเดี๋ยวตัวยาชามันจะไปเปื้อนเสื้อผ้าหรือว่าบริเวณส่วนอื่นอย่างร่างกายตัว
แรปน้องไว้นะ
แรปไวเออแล้วแบบแรปมามันเป็นยังไงรู้ปะ
ทุกคนเคยเห็นป่ะเวลาเราช้อปปิ้งแบบพวกซื้อเนื้อ แล้วแบบติดไปเลยอะเธอแล้ว <laughs> เท่ากับว่าแบบน้องของเรานั้นนะก็คือจะมีความแบบโดน wrap ไปด้วย พร้อมขาย
แล้วคือแรปอะเป็นทรงแบบอะไรรู้ไหมทรงกางเกงใน
อ่า
เออเป็นแบบทรงกางเกงในอะเพราะว่าแบบจะต้อง wrap ปิดตรงแบบอวัยวะเราใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบเป็นโครงแบบสามเหลี่ยมขอบขอบก็จะมีความแบบเป็นกางเกงในนิดนึง
ก็รอไปเลยเนาะสามสิบนาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวระหว่างรอเนาะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินตู้ตะกี้นะคะทุกคน เขาก็จะมีให้เราเลือกน้ำปงน้ำเปล่าโยกงโยเกิร์ตอะไรก็ว่าไป
เยอะเลยตรงนี้ฉันเอาแบบ
เปรี้ยว
เออนมเปรี้ยวผลไม้รวมดีกว่า
เอา อันนี้หรอเป็นวันนี้ที่เราหยิบมา
ถามนิดนึงค่ะแปะยาชาไปแล้วเป็นยังไง
ตอนนี้ใช่ปะ
ใช่
ต้องขยุบมาขยับ
อ่ะขยับนิดนึง
คือตอนนี้ความรู้สึกอะเหมือนใส่แพมเพิร์ส
เหมือนใส่แพมเพิร์ส
เหมือนใส่แพมเพิร์สเพราะอย่างที่บอกว่าเขาอะจะ wrap wrap แบบ
wrap up แบบตรงนั้นของเรา
อ่าไม่ให้แบบเออไม่ให้โดนกับ
เป็น feel แบบกางเกงในอะเออใช่ป่ะเราก็คือตอนเนี้ย
อืม
โล่งโจ้งสบายไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งสิ้นเพราะตอนนี้แบบ
ไม่มีความรู้สึกแล้วอ่า
มันน่าจะชาแล้วอะ เออมันชาแล้วแล้วเราลุกไปไหนตอนนี้ก็คือต้องแบบเป็นกุลสตรีนิดนึงอ่ะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะ
แต่แบบหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวใกล้ละ
จะได้ขึ้นเขียงละ
มาจ้ามาจ้า ถึงเวลาแล้วสำหรับการมาเลเซอร์เนอะแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเลเซอร์กันนะคะขอมาอธิบายเรื่องเครื่องกันก่อนละกันว่าของที่กังนัมคลินิกเนี่ยเขาใช้อะไรละกันนะคะทุกคน
เครื่องของเรานะคะของทางคลินิกเราก็จะใช้เป็นเครื่อง long pulse nd yag ค่ะพลังงานเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ นาโนเมตร
แล้วทีเนี้ยอันนี้ขอถามส่วนตัวนะเพราะว่าคือเอกอะมีทำการบ้านมาในเรื่องของการเลเซอร์ก็จะมีแบบหลายเครื่องมากๆสำหรับเครื่องเลเซอร์ขนมันแตกต่างกันยังไงเพราะว่าอย่างที่เอกเจออะค่ะเอกจะเจอแบบอย่าง Ipl อันนี้เจอแน่นอน
ตัว Ipl เขาจะเป็นเจลใช่ไหมแต่ว่าของเราตัวนี้ค่ะพลังงานมันจะลงลึกกว่าตัวนั้น
อ๋อ
ใช่อย่างที่บอกก็คือพลังงานเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ นาโนเมตรค่ะทำลายรากโคนขนเลย
ก็คือว่าอ่ะ Yag เนาะก็จะสามารถแบบลงลึกถึงรากมากกว่า Ipl นั่นเองนะคะทุกคนแต่ทีนี้ด้วยแบบถามเผื่อเพื่อนๆเลยเผื่อว่าใครแบบเป็นสายแบบสายแว็กสายโกนสายถอนเนาะมันแบบแตกต่างยังไงกับการแบบต้องมาแบบเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆการโกนการถอนเนี่ยค่ะเขาก็ยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมการโกนทำให้ผมเราแข็งขึ้นด้วยและก็หนาขึ้นด้วยนะคะก็ถ้าเป็นแว็กก็จะทำให้เป็นหางไก่ได้ถ้าเป็นตัวเลเซอร์นะคะตัวนี้ค่ะทำให้ขนบางลงเล็กลง แล้วก็หายไปเนาะไม่เกิดหายไปนะคะ
ก็คือมาเลเซอร์ดีกว่า เพราะว่าถ้าอย่างโกนอย่างแว็กอย่างแบบว่าพวกแบบถอนอะไรเงี้ยมันก็เรียกได้ว่าแบบขึ้นมาอีกแล้วมันก็จะทำให้แบบเกิดขนคุดอะทุกคน
ใช่ค่ะ
ซึ่งปัญหาตรงเนี้ยมันก็จะลำบากต่อการแบบมานั่งแก้ไขเนอะก็เลเซอร์ก็จะเรียกว่าตรงจุดมากกว่านั่นเองนะคะ และเครื่องนี้ขอถามนิดนึงเห็นใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องอยากรู้นะเพราะเราแบบเป็นสายแบบชอบ นั่นเองเนาะเครื่องนี้แบบราคาเท่าไหร่คะ
เครื่องนี้จะอยู่ที่สองล้านห้าค่ะ
ยังไง
ว้าว
สองล้านห้าเท่านั้น เออ แล้วก็เครื่องนี้คือนำเข้าจากประเทศอะไร
อ่าประเทศอิตาลีค่ะ
ทุกคนเครื่องสองล้านห้านำเข้าจากประเทศอิตาลีนะคะ
แล้วก็ราคาที่เอกเนี่ยให้ดูไปเมื่อต้นคลิปเนี่ยว่าแบบราคาเริ่มต้นแบบจักกุแรงอย่างเงี้ยก็เริ่มต้นแบบหลักร้อย แต่เราจะได้แบบ
เลเซอร์ในเครื่องหลักล้านทุกคนคือมันก็ควรแล้วไหมควรแล้วเนาะ
คุ้ม คุ้มมาก
เออ
อันนี้เริ่มแล้วนะทุกคน
โอ้ยเริ่มเลย
เป็นการเช็คยาชาก่อน
ใช้ยาชาก่อน แต่ตอนเนี้ยเหมือนโดนถลกหนังนะตะเกียบ
อ๋อ
มันเป็นยังไงคะ
มันแบบมันเจ็บอะมันเหมือนโดนถลกหนังอะทุกคน
อ่า
เพราะว่าแบบมันแนบกับเนื้อโอ้ยแต่ว่าตอนเนี้ยสัมผัสอะไรไปคือแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วอะ
แสดงว่ายาชาได้ผล อ่า ต่อไปจะเริ่มทำการยิงขนแล้วนะคะ
ของเราก็จะใช้เป็นเครื่องเป่าลมเย็นช่วยด้วยค่ะ
เป็นยังไง
มันแบบมันจะมีความจี๊ดๆนิดหน่อย เออมันแบบจะกระจี้
อ่า
อะไร
จักรจี้
อะไรอย่างเงี้ย
มีมีความแบบเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่มี ไม่เจ็บเลยนะทุกคน
อันนี้คือไม่เจ็บอันนี้เรื่องจริง
ไม่เจ็บเลย
ก็ไม่แบบไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะเอาดีๆมันแบบมันมีความแบบจี๊ดๆนิดนึงแล้วมันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพูดตรงๆนะว่าอีเนี้ยมันเป็นสายแบบว่าชอบแว็กอะเออคืออย่างเวลาแว็กใช่ปะมันก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบพอคลื่นอะแล้วมันจะแสบแล้วความแสบอะมันก็จะมีความชา ตามมาอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าอย่างอันเนี้ยคือแบบจี๊ดแล้วจบไม่มีความแบบแสบหรือว่ามีความชาตามมาเลยอ่ะแล้วอีกอย่างอ่ะพอมีแบบลมลมเย็นอ่ะมันก็ยิ่งทำให้แบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากอ่ะบวกกับทายาชาแล้วนะ มดกัดก็คือเจ็บกว่านะ
มดกัดยังเจ็บกว่าอ๋อ
เออมดกัดเจ็บกว่าจริงๆก็คือชิวๆสบายๆอ่ะ
สบายสบาย
สบายๆชิลๆแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะ เพราะว่าถ้าเจ็บก็จะบอกเจ็บแต่นี่คือไม่เจ็บเลยอ่ะ
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นล่ะ
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนทีละ
อ่า
เขาเปลี่ยนทิศละตอนนี้กำลังแบบคำนวณอยู่ว่ามันเป็นในส่วนไหนเพราะว่ายาชาทำให้เราไม่รู้สึกว่าแบบมันอยู่ตรงไหนอะเข้าใจปะ
อันนี้เป็นอะไร
คือมันเธอเธอนึกภาพตามนะว่าแบบที่ตรงนั้นน่ะ ที่มันไม่ใช่ตรงขอบขอบมันไม่ใช่ตรงไข่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตรงโคนเหรอ
เออตรงบริเวณตรงโคนๆอ่ะมันจะมีความรู้สึก
อ๋อ
น่าจะเป็น feel แบบเพราะว่ามันคือหนังที่อ่อนใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
โอเคจุดนั้นเป็นจุดที่ไวต่อความรู้สึกแล้วก็ sensitive มันก็เลยจะแบบมีความรู้สึกนิดนึงถ้าเทียบกับแบบบริเวณแบบตรงอื่นๆอ่ะจะเรียกว่าเจ็บไหมจริงๆอ่ะมันไม่ได้เชิงเจ็บแต่มันแค่เป็นความรู้สึกแบบจี๊ดที่ชัดเจนกว่าตรงอื่น
อ่า อ่า
ๆเปลี่ยนมาตูดแล้วทุกคน
เลเซอร์
ตูด
ตูอ่า เป็นยังไงคะ
มันเสียว
อ๋อมันเสียว
มันเสียวเพราะว่าแบบเธอมันคือแบบการเอาลมเย็นอะ
อยู่ในทรงมือคือแบบอ้ายคุณพี่เสี่ยวมาก
อันนี้แค่แบบโกนยังไม่เลเซอร์นะแล้วถ้านอนตอนนี้ทุเรศมากอะทุกคนแบบทางขาอย่างเงี้ยเลยอะ พร้อมแล้วค่ะ
อันนี้เราทำการแบบว่ายิงเลเซอร์แล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วตอนนี้เริ่มแล้วถ้าทุกคนได้ยินเสียงแบบตึ๊ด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 อะนั่นแหละคือการแบบยิงแล้ว
เริ่มแล้ว มันเป็นยังไงคะ
มันจี๊ดนิดนึงเพราะตูดเนื้อมันในนี้ด้วยอะเนื้อมันอ่อน
อ่า
มันก็แบบจะจี๊ดนิดนึง แต่ตอนนี้ไม่ละ
ตอนนี้
ไม่ละปกติอ้อย มันมีบ้าง มันมีบ้างเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบเสียว ทุกคนเข้าใจคำว่าเสียวป่ะเพราะว่าแบบ มันคืออารมณ์เย็นนะอย่างที่บอกอ่ะ
พ่นน่ะที่แบบตูดเราอะค่ะที่รูอะค่ะมันก็คือเสียวอะค่ะตอนเนี้ย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะฮะ
อ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วคือแสดงแบบแสดงว่าแบบไม่มีความแบบเจ็บอะไรใด
เอาดีๆนะไม่ค่อยรู้สึกอ่ะคือมันจะจี๊ดบางแบบบางครั้งแต่ว่างงกว่าว่าเสร็จแล้วคือแบบเร็วมากก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวทางแบบพี่เขาเนี่ยจะทายาหลังเลเซอร์เนอะคือที่ทายาค่ะทุกคนเพราะว่าจะต้องป้องกันการระคายเคืองเนอะเนื่องจากว่าแบบเลเซอร์เนี่ยมันมีความร้อนหลังจากการทำอ่ะมันต้อง ดูแลยังไง
ใช้ชีวิตได้ปกติเลยไม่มีข้อห้ามอะไรแต่ว่าหลังทำไปถ้าจะต่อเนื่องนะคะ
อ๋อ
แนะนำห้ามโกน ห้ามถอน ห้ามแว็กนะคะ สามารถมาทำซ้ำได้ทุกสามสัปดาห์
ก็
ห้ามโกนห้ามถอนห้ามแว็กนะคะทุกคนหลังทำก็คือปล่อยชิลๆสบายๆได้เลยใช้ชีวิตได้เลยปกติ
ถ้าเป็นทะเลอะค่ะ ก็คืองดก่อนเพราะว่ามันเป็นกรดหรือว่าน้ำเกลืออาจจะทำให้กัดแผลตรงนี้ อาจจะทำให้ระคายเคืองใช่
ๆแล้วใคร
ก็คืองดไปก่ อนถ้าจะไปทะเลสักสามวันหลังจากนั้นก็สามารถเที่ยวได้เลย
แล้วตรงสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นคลอรีนก็ถือว่าไม่ได้
อันนั้นปกติเลยค่ะได้ได้ใช่ทำเลเซอร์ไปวันนี้ค่ะเขาก็จะขึ้นปกติเหมือนเราโกนเนาะก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ
อ๋อได้
ปล่อยเขาไปเลย ประมาณสองสัปดาห์เดี๋ยวขนเขาจะเริ่มร่วงของเขาไปเอง
ประมาณนี้ทุกคนคือเสร็จแล้วถือว่าไวมาก
แล้ว
แล้วก็ไม่เจ็บ ขอ confirm ว่าไม่เจ็บนะ เออเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเจ็บก็จะบอกเจ็บ ถ้าไม่เจ็บก็จะบอกไม่เจ็บแต่อันนี้ก็คือไม่เจ็บจ้า แล้วที่นี้คุณพี่ก่อนไป
มีโปรโมชั่นอะไรแบบว่าเด็ดๆไหมสำหรับคนที่แบบเออดูคลิปนี้ดูช่องของเอก
ถ้าเป็นลูกค้าใหม่หรือว่าคุณลูกค้าที่ดูในคลิปนี้นะคะ สามารถ add ไลน์ทางกังนัมนะคะ แล้วก็รับฟรีๆนะคะรักแร้ฟรีหนึ่งครั้งไปเลย
ทุกคนได้ยินไหมโปรโมชั่นแบบดีๆแบบนี้ ก็คือเพียงแค่คุณเป็นลูกค้าใหม่ แล้วทำการ add ไลน์นะคะ at กังนัมคลินิกนะคะ มี at ด้วยนะทุกคน ก็จะได้รับสิทธิ์ฟรีนะคะสำหรับการเลเซอร์ขนรักแร้มูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท อย่างที่บอกทุกคนยังไง
เครื่องสองล้านห้า import มาจากอิตาลีได้รับฟรีหนึ่งสิทธิ์
ก็ต้องมาแล้วไหมมันก็ต้องมาแล้วมาลองดูเนาะ
ถ้าเกิดว่าชอบถูกใจอะไรยังไงก็ทำต่อได้เลยทุกคน ถ้าใครไม่มาคือพลาดนะพูดเลย
ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน บ๊ายบายจ้า
ไปอยู่ตอนนี้
เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโป๊ะโป๊ะโป๊ะทุกคนอยากเห็นไหม
เออ เพราะว่า เปิดข้างหน้าอยู่เลยค่ะ
เปิดข้างหน้าอุ้ยตายแล้วเปิดข้างหน้าเลย